คุณผู้ชมคะ สิบเอ็ด วันเต็มนะคะสำหรับนายสอิ้งหานประโคนกับความตั้งใจทั้งวิ่งและเดินเพื่อที่จะเดินทางมาถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเริ่มต้นจากจังหวัดแพร่จุดหมายอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชและวันนี้ทำได้สำเร็จค่ะ ทันทีที่เดินทางไปถึงโรงพยาบาลศิริราชนายสอิ้งหานประโคนเข้าถวายสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกจากนั้นเข้าไปยังศาลาศิริราชหนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยปีลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกราบพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแจกันดอกไม้สีเหลือง
เด็กเล็กแดงมาเต็มคนเฒ่าคนแก่ชรามาเต็มเลยบอกว่าเอาดวงใจฝากในหลวงด้วย ให้ในหลวงท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพูดอย่างนี้ผมปลื้มใจเลยเพราะว่าผมมีความตั้งใจอยู่แล้ว ผมจะทำให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขอ่าพอมีความสุขมีความสุขกายสบายใจยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยกัน ก็ผมก็สบายใจ
นายสอิ้งใช้เวลาเดินทางทั้งหมด สิบเอ็ด วันด้วยการเดินสลับวิ่งจากจังหวัดแพร่ไปถึงโรงพยาบาลศิริราชระยะทางรวมกว่า ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร โดยวันนี้ออกเดินทางจากที่พักย่านรังสิตตั้งแต่เช้ามุ่งหน้าไปตามถนนวิภาวดีรังสิตผ่านหน้าสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส และมีผู้รอให้กำลังใจต้อนรับตามจุดต่างๆค่ะ แต่การเดินทางวันนี้ก็อาจจะช้ากว่าที่กำหนดไว้เพราะว่าตลอดเส้นทางการจราจรค่อนข้างหนาแน่นสลับกับมีฝนตกเป็นระยะระยะแต่ในที่สุดนายสอิ้งก็ทำภารกิจตามที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จค่ะ